อันนี้ให้ดูนะครับ ระหว่างเบาะที่เราเปลี่ยนแล้วกับเบาะเดิมที่เขามานะ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเบาะที่เป็นหนังมาอยู่แล้วนะครับ มันหุ้มไม่ได้นะ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยเขาทำมากับเบาะที่เป็นกำมะหยี่นะครับ ตัวหนังที่ผมหุ้มให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็น PU นะ มันไม่ใช่หนังแท้นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ ช่างนัดร้านเรสนะครับ ID Line นะครับ @nut_racing นะครับ หรือจะโทรติดต่อก็ได้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0644522945 ครับ ช่างนัดร้านเรสครับศรีราชาชลบุรีนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะไปทำเองได้นะ ไม่ยากไม่ยากสำหรับใครที่สั่งของกับผมนะครับ ติดปัญหาตรงไหนทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ผมสอนให้ติดตั้งให้จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Navara นะ จะมาทำการ หุ้มเบาะใหม่นะ อันนี้เขาไปซื้อหุ้มเบาะแบบไม่ตรงรุ่นมานะครับ ใส่ได้แบบว่ามันตินะเห็นไหมเขารัดถึงข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะ ว่าเขาเปลี่ยนกันยังไงนะครับ ส่วนสินค้าถ้าสนใจนะครับ สั่งจากผมได้นะครับ ผมมีขายนะ ตรงรุ่นเป๊ะๆเลย มาครับมาเรามารับชมกันครับ เราถอดเมื่อสักครู่นี้ผมถอดชิ้นนั้นออกเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราจะถอดฝาครอบด้านข้างนะครับ ก็ ไขนะครับ ไข ด้านหลังก่อนมีน็อตอยู่นะครับ แล้วก็ไขด้านข้างนะ ไขน็อตออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันสามารถดึงออกได้เลยเห็นไหมเนี่ยผมจะค่อยๆง้างออกครับ ระวังนะดูนะว่ามันงับกันตรงไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่คืนเข้าไปเนี่ย บางทีกิ๊บถ้าเราใส่ไม่ดีอ่ะ แกะไม่ดีกิ๊บมันฉีกเดี๋ยวมันจะไม่สนิทนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะเห็นไหม เนี่ยเขาจะมีครอบด้านในอยู่นิดนึงเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะ ค่อยๆนะทำความสะอาดนิดนึงครับ มันแกะมายังไงมันก็มีแต่ฝุ่นอยู่แล้วแหละ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ มีน็อตด้านหลังกับข้างๆนะ พอไขน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ มันสามารถจะถอดออกมาได้เลยนะ นี่ครับ อย่างนี้ ดึงปุ๊บหลุดออกมาเลยนี่เห็นไหมอย่างที่บอกครับระวังกิ๊บด้วยนะ งานหุ้มเบาะนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะแกะให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็น หน้า2ตัวนะครับ เขาก็จะมีเสื้ออย่างนี้แหละเดี๋ยวแกะมาดูกัน เห็นไหมครับเนี่ยครับ1ชุดนะ นี่คือ1ตัวนะ ข้างในก็จะมี3ชิ้น นะครับ แกะออกมาก็มีตัวหลัง ตัวนั่งตัวหนึ่งตัวหลังตัวหนึ่งแล้วก็ตัวครอบหัวตัวหนึ่งนะ แกะครับ แล้วก็ทำการสวมเข้าไปนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะ ถ้ามันตึงเนี่ยอย่าไปดึงฝืนมันลงมานะครับ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะ เคยดึงแล้วจนมันฉีกนะ ต้องสั่งมาเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ตัวหนึ่งแล้วนะจำแม่นเลยคันนั้นเป็นปาเจโร่ เบาะสีขาว ดึงสักขาดเจียมันก็ไม่สวยอ่ะ ขายส่งให้ลูกค้าไม่ได้เราก็ต้องแบบนะ เบ็ดเสร็จแล้วอันนั้นนะขาดทุน <laughs> เนี่ยครับเราดึงไส้ด้านหน้าออกมานะครับมันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะ ดึงออกมาเพื่อที่เราจะรัดกับข้างหลังนะครับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม ถ้ามี2คนช่วยกันก็จะง่ายนะครับมันจะได้ออกแรงดึงได้คนหนึ่ง ดึงฝั่งละคนนะเอาพูดง่ายๆนะนี่ผมต้องดึงเสร็จแล้วค่อยๆแปะค่อยๆไล่แปะนะครับ ตอนเราใส่ใหม่ๆนะครับมันจะเหมือนย้วยๆหน่อยนะมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอนั่งไปสักพักหนึ่งนะมันจะเข้ารูปของมันเองนะ อันนี้เป็นชิ้นนั่งนะครับเขาก็จะมีนี่เห็นไหมอย่างเงี้ยแหละครอบ ที่มันตึงเป๊ะเพราะว่าเราต้องถอดออกมาทำนะมันก็เลยจะดูเหมือนเป็นงานเบาะอะไรเลยคือถ้าถามว่าเบาะแบบเนี้ยใส่แล้วโอเคไหมอันนี้ทำ อยู่ 3,000 กว่าบาทนะครับ มันก็ โอเคอ่ะคือรถที่บ้านผมก็ใส่อยู่นะ มันเป็นหนังแบบหนัง PVC อ่ะมันไม่ใช่หนังแท้นะครับราคามาเลยประมาณนี้แล้วเป็นงานสวมด้วยนะ อันนี้ผมแทงตัวตีนตุ๊กแกนะครับเข้ามาด้านหลังแล้วเห็นไหม แล้วดึงมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรัดกับข้างหน้า เนี่ยครับผมพยายามค่อยๆดันอยู่ไอ้เบาะเนี่ยเวลาทำระวังนะครับด้านข้างมันค่อนข้างคมนะผมนิ้วแหกไปทีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมครับผมดึงเสร็จแล้วมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะเราก็ต้อง พับขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปก่อน นะเอาให้มันจัดทรงให้สวยนะครับแล้วก็ดึง เราทำคนเดียวเนี่ยแหละ ถ้าแบบว่าเราทำไม่ดีนะเดี๋ยว ต้องมาแก้งานอีกแล้วมันเหนื่อยนะเพราะว่าเราต้องถอดเบาะออกมานะครับ ดูครับจัดทรงดีๆครับด้านข้างเนี่ยดึงลงแล้วก็ ไอตัวผ้ามันเนี่ยเดี๋ยวเราจะยัดเข้าไปด้านล่างนะด้านล่างด้านข้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกันนะเนี่ยครับขยับเบาะเอียงนิดนึงนะครับเพื่อให้ช่องว่างตรงระหว่างที่เราจะแทงไอ ตัวตีนตุ๊กแกลงไปเนี่ยให้มันมีพื้นที่มากหน่อยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปรัดมือเยอะนะ เรามาดูด้านล่างกันนะครับเห็นไหมด้านข้างเนี่ยต้องแอบเข้ามานะครับ ถ้าเราเนี่ยแอบเข้ามาด้านในนะถ้าเราไม่แอบเข้ามานะครับเวลาเราประกบเข้าไปเนี่ยมันจะโดนรางเบียดนะ ชิ้นที่ดึงมานะครับเห็นไหมดึงมาแล้วก็รัดเข้าไปเห็นไหมครับมันเป็นตีนตุ๊กแกนะ เห็นไหมผมดึงมาจากใต้รางนะครับไม่ได้ว่าเอารัดรางลงมานะมันก็จะสามารถเลื่อนเบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ถ้าเรารัดกับรางเวลาเลื่อนมันก็จะเลื่อนลำบากนะเนี่ยแหละเหตุผลที่เราจะต้องรื้อมันออกมานะครับเพื่อที่เราจะติดนะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะประกอบครอบด้านข้างๆนะครับคืนนะ ทำความสะอาดกันหน่อยครับ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับเราลองดูมุมดีๆนะ มีน็อตด้านหลัง1ตัวนะครับแล้วก็ด้านข้างนะ พยายามอย่าฝืนนะครับฝืนเข้าไปเดี๋ยวพลาสติกมันเสียทรงแล้วเดี๋ยวมันจะใส่เข้าไปไม่สนิทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นหัวเบาะนะเราดูดีๆนะครับมันจะมีโค้งเยอะกับเป็นตรงๆนะใส่ให้ตรงข้างนะครับ ค่อยๆใส่นะมันจะตึงๆนิดนึงนะครับเวลาใส่พยายามอย่าฝืนนะเราพยายามบีบไอตัว หัวเบาะเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า ไอหนังอ่ะมันยังไม่ได้ขยายมากนะครับถ้าเราฝืนฝืนฝืนเข้าไปเดี๋ยวมันจะขาดนะ ด้านล่างของตัวหนังครับเห็นไหมเขาขีดด้วยปากกามานะครับว่าให้เราปาดแต่ผมจะปาดแต่ตรงๆนะผมจะไม่ได้ทำเป็นโค้งๆเพื่อจะหลบแกนมันนะครับเพราะว่าไอชุดเนี้ยเราหลบไว้ด้านล่างได้นะครับพอเราใส่ลงไปแล้วเราก็ดึงตะเข็บมันนะครับขึ้นมานะมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่แล้วก็กดตีนตุ๊กแกเข้าไปครับไอชิ้นเมื่อสักครู่นี้ไม่สวยไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างนะอันนี้ตรงที่เบาะนะครับเขาจะมี mark ลงมาแต่ว่าอย่าไปเชื่อมันมากนะให้เราคลำก่อนนะเสร็จแล้วเราขีดเราใช้คัตเตอร์กรีดเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อที่เราจะเจาะเข้าไปด้านล่างของตัวที่เราจะเสียบหัวเบาะนะเสร็จแล้วเราใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆเลาะข้างๆออกนะครับให้เขากว้างขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนะเพราะว่าถ้ารูเท่าเดิมมันจะใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยครับค่อยๆไล่ค่อยๆค่อยๆเลาะออกมาระวังคัตเตอร์ลงไปโดนตัวด้านล่างนะครับโดนข้างล่างแล้วถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกแค่มันมีรอยเฉยๆนะมันจะไม่สวย นะครับเสร็จแล้วเราค่อยๆดึงครับเห็นไหม ดึงเพื่อให้มันอ้อมกับไอตัวหัวเบาะลงไปเห็นไหมครับไอตรงหัวที่เราจะเสียบไอตัวหัวเบาะเนี่ย นะครับค่อยๆดึงค่อยๆดึงอาจจะเจ็บนิ้วหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอย่าไปทำรูมันใหญ่มากเดี๋ยวพอมันรูมันใหญ่มากเดี๋ยวมันลงไปด้านล่างก็เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะถ้ามันมี รอยอ่ะมีรอยที่มันบากกว้างมากนะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับค่อยๆดึงลงมาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกเบาะมาใส่รถระวังนะครับตอนที่ยกเข้ามาเนี่ยขามันคมนะไปโดนกระแทกรถเข้าสีถลอกนะครับระวังให้ดีนะครับ วางตัวเบาะให้ลงล็อกนะครับไขน็อตยังไม่ต้องแน่นมากนะครับเผื่อน็อตมันจะปีนนะเสร็จแล้วเราค่อยไขน็อตอัดเข้าไปอีกทีนะครับ เนี่ยครับพอไขน็อตแน่นเสร็จแล้วเราก็เอาฝาครอบเข้ามาครอบไว้นะ เรียบร้อยครับใส่หัวเป็นอันเรียบร้อยอันนี้ให้ดูนะครับระหว่างเบาะที่เราเปลี่ยนแล้วกับเบาะเดิมที่เขามานะเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันครับเราทำงานทีละข้างนะมันจะได้ง่ายต่อการทำนะครับ อันนี้ผมถอดแล้วก็เอาไปใส่ครับวิธีการทำเหมือนกันเด๊ะเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าใส่เสร็จแล้วทั้งคู่สวยแค่ไหนครับ อย่างที่บอกนะครับตัวเบาะเนี่ย มันเป็นงานหุ้มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกำมะหยี่เดิมมาเงี้ยแล้วมันฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยอาจจะต้องทำความสะอาดเขาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหุ้มเสร็จแล้วทั้งคู่เหมือนรถเอาไปหุ้มเบาะมาเลยนะ นิดนึงคือ ถ้าเบาะที่เป็นหนังมาอยู่แล้วนะครับมันหุ้มไม่ได้นะ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยเขาทำมากับเบาะที่เป็นกำมะหยี่นะครับตัวหนังที่ผมหุ้มให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็น PU นะมันไม่ใช่หนังแท้นะครับตอนนี้ทำอยู่หน้าร้านราคาประมาณ 3,200 ถึง 3,500 บาทนะครับแล้วแต่รุ่นนะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ ช่างนัดร้านเรสนะครับ ID Line นะครับ @nut_racing นะครับหรือจะโทรติดต่อก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 22945 ครับ ช่างนัดร้านเรดครับศรีราชาชลบุรีนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะไปทำเองได้นะ ไม่ยากไม่ยากสำหรับใครที่สั่งของกับผมนะครับ ติดปัญหาตรงไหนทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ผมสอนให้ติดตั้งให้จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆ มีคลิปความรู้อะไรมาฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอแค่คนละ1 Subscribe ก็พอครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ